สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
ไอเอกมักเนี่ยครับไอ้
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเตยล่าแล้วค่ะพี่น้องนะคะ
เอกมักหมูกระเทยหลายๆครับ
ไม่ว่าจะเป็นอีสานลำซิ่งหรือลำเพลินนะกระเทยเต็มหมดเลย
มาโซ เพชรนนตุนกำลังโซกัน
เอก
แต่ว่าเจ้าของร้านซื้อก้อยที่กันนี่
อีอยู่ข้างหน้าแม่
มาดามก้อยก็มาดามก้อย
โอ
แผ่นหลังยัง้ไงแม่คนเป็นผู้ยิ่งกันหรอก
ย
บักเชิกเท่านั้น
มาดามดี
เตรียมตัวแม่ข้าตาโซนั่น
อ่ะ จ้า
เตรียมตัวแม่เตรียมตัวแม่
แม่นสุดเหลืองๆเลยเหรอ
ฮะ
ไปน้ำไม้แล้วมามัน
<laughs>
ไงบ้าง
เดี๋ยวจะมาเบิ่งมันให้เขา
จะหน่อยเดี๋ยวบอกเก็บด้วยคนหลังนะ
อีหลี เอาเก็บของไว้อีหลี
ตัวให้
เอียดไอเอียดปู
เมื่อนั้น
อีปูมัน
อันว่าหันกันห้องด่าเขาแม่
เออ
คนกระซ้างมาโต๊ะให้จังหน่อยเลยเนาะ
อีปูมันนี่แม่มันยังไงกันวะ
บ่ได้เอาผู้นี่บอกว่าเขา
แล้วว่า
มาด่าเขาแม่
เออนอนอยู่เดี๋ยวนี้ละว่าลุกขึ้นมาด่าเขามึงเข้าใจยังเวลากูด่าเขาไปบัดทีนี้ <laughs> มึงมีความรู้สึกว่าจังได
สวนว่ายังไงกันไง
แล้วลุกขึ้นมาด่าคนยางก็โยก ใส่เรา
ไม่ได้เขา
ก็เห็นแซมสนัดใส่ด่าคนบ่
กำลังกันจะลุก
สวนว่ายังไงกันไง
กูดัง
ด่าวะ
กูดังเงี้ยกูดังเงี้ยเว้ย
<laughs> มึงก็ยกได้แพ้ขาว่าติ
กูสาวหอเฟี้ยงไม่ยางแล้ว
ห้องด่าเขาทวนทวนอยู่
มันจะยางหนีเฟี้ยงหนีเป็นไรนี่เลยหอเฟี้ยงไม่ยางมา
เอาบ่เห็นติพอตะหอบเฟียงมา เอียน อีแม่นหลากลั่งรวยรวยมา
มีแต่คนเขาขางเดียวเลย
จัดฟิลมากเลย
เดี๋ยวเขากางเต็นท์มองยาๆเลย
เอียงก่อนนะ
ผมเขากางเต็นท์มองมีหยาเลย ดังว่าลำแย่เบิด
ติ บ่แม่นเขาเจ้าก็อันขุดดินออกให้
กูได้นอนอาปากเดี๋ยว ข้ออด
ดังอันแล้วนี่ตอนนี้
ข้ออดดังอันใจขาดตาย
ดังอันมากเลยตอนนี้
วันเต็ม
กระเสียเด็กในสู่ชีวิตกันหลายดอก ถ้าจะมีกระสู่ครับเนี่ย
สูง
กระสูทุกมื้อนะชีวิต
สู้ทุกวันแหละชีวิตอ่ะแต่ว่ามันสู้กลับ
ไอ้เปาก็คือจะได้เลย โพสไอ้เปา
ขึ้นจากเขาไม่ได้ขึ้นว่าหันขี่แตก
อ้าวอีนี่ก็มาอยากกินมักสม
ยกได้แล้วลงไป
เอาลูกนี่เสียงแซ่บ
บักม่วงเอิกลองมันเลยสมแห้ง
สุดแล้วหัว
ไปพ่อหมายเจ้าพอดีป่ะ
<coughs> แต่แซ่บอยู่ดิ แซ่บแซ่บแซ่บเอาใช่ไหม
หมายเจ้าหลังไม่กินยาสูบว่าขวดน้ำมันลูกอ่ะ
เอา
กินยา
คือจะบอกว่ารัตนบุรีเองนะ
คนขี่ใส่อยู่นี่ ผมกินยังเลย
มันหัวว่าเป็นขุมฉี่เจ้า เจ้ามีซื้อติดป่ะ
เนี่ย ผู้ใดดอกไปขี่มองข้างยางนั่นยังไล่ให้
อุ้ย
ข่อยว่าข่อยจะไปขี่
ทลายคุ้มมากวัน
ขาไปข่อยบ่เห็นข่อยยางก็มาข่อยจะเห็น
ไม่อยากคนไปเห็นสิวะ ไม่กี่คนตั้งยังไม่อยากคนไปเห็นสิวะ
ฮัลโหลแต่นคนเขายังแต่เพียนผ่านหลายจะได้กาขี่ว่ะ
แต่คนดีๆเขาขึ้นบ่ได้ดิ
ฉีดได้ห้างยังเลยอ่ะ
เออระวังเป็นหยังจักเหลียว
มองกระแทกข้างๆนะ
เขาก็ยังว่าบ่ฮู้จักก็ยังว่า
ยังวัดเขาเขา สิไปจับน้ำเขาสิ
โอ้ย
กูเลยย่างหาของขี่เอาเหยียบเหยียบขี่เลยเลยปะ
อันนี้แซ่บมัน แซ่บอยู่แล้ว
โอ้ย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 
แซ่บเออ
ลูกเขาได้ไงเอามายึดแต่ฉีดได้ไง มีคนจบนะ เอามายึดแต่จิตใจให้เตะด้วยยัง
พี่ลีถามอีบานเบลยางไปบัตร
เบียร์ นี่เบียร์ ก็ปล่อยน้ำกดเลย
ความรัก
โอ้ยเท่าเราก็ปล่อยได้หน่อยเขาเติมตัวต่อพอ
กูมีเงินอ่ะ
มีเงินก็เก็บไป
ไม่มึงโกง
เนี่ยเงี้ยเกี่ยวกับกล้วยของหมดเลย
เจ้าของก็มีหำคือกันคือว่าจับหำเจ้าของ
เบียร์
อ่า
นี่เงี้ยเกี่ยวกับกล้วยของ
มันบ่ม่วนคือจับของผู้อื่น
บางเอกคนเรามีเงินไปตำรวจเจะของตี
ตักเลย
เฮ้ยเอวิส
เอาว่าไม่เป็นไรไม่จะพูด แล้วก็เลยอยู่ใกล้กันเนาะ
มันใกล้ๆกันอยู่เนี่ย
เอาว่าจะมือสิเนี่ยมันจะพูด
อารมณ์ดีแล้วเราไปขี่มา
ก็สิขึ้นเวทีเนี่ยล่ะวังหัน
เตือนอัน
ให้หอดคุ้มฉี่ไหมเบิ่ง
ข้างไว้ข้างหัวเตือน
หลายอยู่
การใจตาสายตาจะมัน
ลอยแล้วนะ
3,000แหม 3,000สายตาเราเป็นตาแสดง ไปกันได้มีนี้เลยพ่อต้องเซิร์ชเท่านั้น
โอ๊ย
วันที่20เอง
เย็ดกันแล้ว งานมินิพิษกันแล้วบริเทิร์นหรอก
ผิดกันแล้วผิดกันทันลัดตาแล้วมันปะ
รักแหล่ห่วงใยอยู่ที่ไหนเนาะคนรักเราคนละเพลง ลืมใส่กระคู่ คนคนเดียวแหละแต่ที่ทายเพราะคนเดียวติดลิขสิทธิ์
ฮะ
คนเดียวติดลิขสิทธิ์
คนคอยเดียวหรอบอก
เออคนเดียวโอเคครับ
คนคอยเดียว
ไม่แข็ง
ว้าย
ไม่เดียวก็บอกมันต้องแข็งแต่ไหน
เออ
โอ้ยสูงมือเมื่อสิบมือเลย
แกจะได้พอคอยเดียว
ไอ้มันตะยางผ่าน เนี่ย
เขาจะไม่นักปั่นมือท้องเนี่ยนักปั่นมือท้องเนี่ย
มันตะยางผ่าน
ช่วงนี้ออกกำลังกาย
ว้าย เหม็นเหี่ยวจากของตัว
เพราะมันโบกใต้เข่า ต่างมันโบกใต้เข่า
เมมาสุดดำหนังพร้อมนะค่อยเอาหน้ามาหลบกันยังไง
ว่าเรา ช่วงระยะหายเลยอีสานเขาเลยช่วงระยะไปเห็น
พี่สาวมันเอาไปรีไซเคิลเบิร์ดก่อนมีมสุด
มีซีแต่ใจผมเลย
บ้า
สอนมันตรวจสอบด้วยนี่
เออ
เราจะทุกดับไปเห็นสุด
เออที่หลี ป้าโดดเหลี่ยมยมยบฝุ่นเด้อ สุด
บักม่วง บักม่วงกับบัก บักขามป้อม
ความอ่ะ
ชุดดำมาปั้นขีดตะแรกกระดำนี่ มาดำแต่ชุดขีดตะแรกกระดำ
ผมจะได้เข้ากิน เออ น่าจะผิดประเภทเลย
เอ้ยมันเป็นพันแค่นี้ละว่า
เจอเลย
คือมาซ่อนกันจ้องในท่า
เจอเลย
โอ้ยปากไอ้บ้านแม่
เออปากคือเสียด
พระเอกแค่นั้นมันจะเกลียดเดี๋ยวเบิ่ง
เก็บเบิ่งจังได้หอมแก้มหอมแอม
ผมยังมา
ว่าแต่บ่ได้เรียกกันยกปากจะได้ท่ามาทอกันมาสัตว์ดอกสีแดงคือเปล่าเดี๋ยวลอง
ผมยังเสียผมยังไม่เจ็บ
โอ้ย
แหลกกันกี่หน่อยไป
เอามันผสมมันก็แสบ แม่นพอดี
บักคำปลอมแก
มันสูงกว่า
เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะคลิปหน้าพอกันไหมนะคะมือเจ้าโอ้มือนี่ ไปบอกกันอยู่บ้านนะคะนะคะพี่น้อง
แรงงานฟรี
อำเภอกุดจับจังหวัด อุดรเป็นงานฟรีค่ะพี่น้องนะคะไปเบิ่งหมอลำสาวหน่อยเป็นบ้านแพงค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ